China Media Group นะคะรายงานว่าเทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้ซึ่งจะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถือเป็นโอกาสที่ครอบครัวจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ชื่นชมพระจันทร์แบ่งปันขนมไหว้พระจันทร์และจุดโคมไฟ ผู้จัดการร้านค้าแห่งหนึ่งบอกว่าปีนี้ลูกค้าหลายคนชอบกล่องขนมไหว้พระจันทร์ที่มีรูปลักษณ์แบบเรียบง่าย ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกขนมไหว้พระจันทร์ที่ชอบเอง โดยทางร้านเน้นความเรียบง่าย ขายแบบราคาไม่แพง และมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ขณะที่เมืองเจียซิงมณฑลเจ้อเจียงค่ะ กล่องขนมไหว้พระจันทร์นะคะ ราคาตกอยู่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทไทยค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่ต้องการมากกว่ากล่องขนมไหว้พระจันทร์ที่มีราคาประมาณ สองพันห้าร้อย บาท เอาเป็นว่าง่ายๆ คือคนเนี่ยชอบซื้อของที่มีราคาต่ำลงมานะคะ ยอดขายขนมไหว้พระจันทร์ทางออนไลน์ก็มีความเติบโตมากขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนก่อนค่ะ โดยขนมไหว้พระจันทร์ขนาดเล็กๆ หรือว่าลูกที่มีน้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัมนั้น จะเป็นที่นิยมของผู้บริโภคที่ต้องการบริโภคขนมเพื่อสุขภาพ ถือเป็นขนาดพอดีสำหรับการรับประทานหนึ่งคน ไม่ต้องเป็นขยะเหลือทิ้งเวลาที่เรากินไม่หมด และที่สำคัญยังมีรสชาติให้เลือกมากมาย ตอบโจทย์สิ่งที่ครอบครัวต้องการ นอกจากนี้ผู้ประกอบการยังได้ปรับโฉมให้ขนมไหว้พระจันทร์มีส่วนผสมของน้ำตาลและน้ำมันน้อยลงด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากบรรดาผู้สูงอายุ ทั้งนี้สมาคมอุตสาหกรรมเบเกอรี่และขนมหวานของจีน คาดการณ์ว่าปีนี้จีนจะผลิตขนมไหว้พระจันทร์ได้มากกว่า สามแสน ตัน และคาดว่าจะมียอดขายประมาณ สองหมื่น ล้านหยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนี่ก็คือ หนึ่งแสน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ